อะไร อะไรนะแม่บอกกี่ครั้งเร็วนะกลับบ้านได้เร็ว ไปไหนน่ะ
ฮัลโหล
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 ทำอะไรอยู่นะทำไมไม่กลับบ้านกลับช่องนะฮะแม่รออยู่รู้ไหมน่ะ
ใครนี่
ใครเหรอ รู้ตัวดีรู้ตัวไหมว่าถ้ามีคนอื่นเป็นห่วงนะเป็นห่วงเป็นใยเราน่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลนี่ใครนี่
จำแม่ไม่ได้เหรอจำฉันไม่ได้หรือไงฮะ
ต้องการพูดสายกับใครครับ
ต้องการคุยกับคนที่ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องนั่นแหละ
ใครอ่ะ
เป็นถึง owner ห้องภูเก็ตสปาไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องทำตัวเหลวแหลกอย่างนี้แย่มากๆเลยนะ เป็นห่วงคนอื่นเขาเป็นห่วงโทรมาด่าเนี่ยโทรมาด่าเยอะแยะมากมายหลายสายเนี่ยแทบไม่ได้นอนเลยนะ
พูดเสียงเบาๆพูดเสียงเบาๆได้ไหมสิ่งแสบแก้หูนี่ใครนี่
โอ้อยู่ไหนนี่เราอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
พูดเสียงอย่าแหลมแสบแก้หู
นี่
เบาๆช้าๆชัดๆต้องการพูดสายใครนะฮะ
อยู่ที่ไหน ไหนอะอยู่ไหน เราน่ะเราอยู่ไหนเราอยู่ไหน
อยู่บ้าน อยู่บ้าน
กลับบ้านตอนกี่โมง
อะไรแต่บ้านตอนกี่โมงแล้วนี่ใครต้องการพูดอะไรยังไง
ก็ต้องการ
พูดให้มันเข้าใจด้วยดิอย่าพูดให้เข้าใจอยู่คนเดียว ฮะ
ฟังดีๆนะ
ใครนี่
คิดถึงไงก็อยากเป็นตอนแรกเป็นห่วงตอนแรกเป็นห่วงว่าอยู่ไหนทำไมไม่กลับบ้านเพราะว่ามีคนบอกว่ายังไม่กลับบ้านเลยเป็นห่วงตอนนี้กลับบ้านเร็วก็หมดก็รู้เรื่องไม่ต้องว่าก็ได้
อะไรนะ เฮ้ยพูดดีก็ได้แล้วนะถามว่าใครพูดอะไรยังไงกับใครนี่
อ้าวจำเราไม่ได้หรือ
ใครอันนี้
เธอชื่ออะไรชื่อชายไม่ใช่เหรอ
ชื่อ อะไรนะ
มีน้องคนหนึ่ง
ต้องการพูดสายใคร
ต้องการคุยกับคนชื่อชายค่ะ
เอาผิดคนแล้วงั้นอ่ะ
เอ้าเธอไม่ใช่เป็น owner ห้องภูเก็ตหรือ
ใช่ครับ owner ห้องภูเก็ต
ใช่เป็นผู้ชายชื่อเบงน่ะ
เนี่ยพอมาเบงใช่
นั่นแหละต้องการคุยกับเบงก็คิดถึงเป็นห่วง
แล้วนี่ใครอ่ะ
เราชื่อมัสมัน
โอเคงั้นแค่นี้ฮะ
เดี๋ยวก่อนเบง
แค่นี้
เดี๋ยว เด่นแคม
ดูอยู่ในห้อง อะไร
ทำไมต้องอารมณ์เสียด้วยโทรมาคุยน่ะเป็นห่วงไม่ได้ว่าอะไรเลยกลับบ้านเราก็ดีรู้สึกปลอดภัยรู้สึกสบายใจด้วยแต่ทำไมคุณจะต้องโกรธเรานะ
ฮะ
ถามอะไรหน่อยสิตั้งแต่เล่น
พูดกันไป
Camfrog มาเนี่ยเคยเล่นห้องอื่นบ้างไหม ฮัลโหล เอา เงียบเลยอย่างแรงอย่างแรง เบง เบง โอ
ใคร้นี่ทราบว่าใคร
เราเหรอ เราเหรออันตัวเรามีชื่อว่า
ใคร
อะไรอะไรนี่อะไรนี่
ใครนี่
เราบอกว่าเราน่ะเป็นเพื่อนเธอเราคิดถึงเราเป็นห่วงเห็นเล่น Camfrog เหมือนกันเราเลยอยากโทรมา
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเหรอเอาชื่ออะไรเหรอเอาชื่อไอดีที่เล่นหรือว่าเอาชื่อจริงๆอะไรนะอะไรนี่
โอเคงั้นนะ
อ้าววางสายไปเลยยังไม่ทันได้เฉลยเลยค่ะพี่เบง อะไรมะตมพูดไม่เหมือนคนใต้หรือ คล้ายๆ อีดอกก็กูไม่ใช่คนใต้แล้วกูจะพูดได้ยังไงล่ะกูก็ได้แค่นี้แหละ